สวัสดีค่ะ ลูกค้าผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้หายากกล้วยไม้โบราณนะคะ วันนี้มีกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรมานำเสนอค่ะ ลูกค้า ไม้สายพันธุ์นี้ออกดอกดกตลอดทั้งปีสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกภาคในประเทศไทยออกดอกเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เป็นไม้ที่น่าสะสมมากๆ ไม้สายพันธุ์นี้เป็นไม้สายพันธุ์ใหญ่ยักษ์หายากค่ะ ลูกค้าปลูกไปต้นโตสวยงามแน่นอนนะคะ ออกดอกดอกสีแดงสดแบบนี้เลย อันนี้ที่โชว์อยู่นะคะ เป็นต้นตัวอย่างการออกดอกของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรค่ะ ต้นใหญ่ๆ ออกดอกหลายช่อแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้นตัวอย่างที่เก็บมาให้ดูอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นเล็กๆ แบบนี้ก็ให้ดอกเหมือนกันค่ะลูกค้าดูได้เลยค่ะ ไม้ดอกดกสวยงามมาก ออกดอกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย วันนี้มีนำเสนอ2รายการ ราคาต้นละ200 บาท ขนาดลำต้น2ฟุตถึง1เมตรนิดๆนะคะ แบบนี้ค่ะลูกค้าราคาต้นละ200 บาทนะคะ ขนาด2ฟุตถึง1เมตรนิดๆค่ะ1กล่องสามารถบรรจุสินค้าได้จำนวน10ต้นนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าสนใจกี่ต้น สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ อย่างนี้ต้นละ200นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ ราคาต้นละ300 บาทค่ะ1กล่องใหญ่แบบนี้สามารถบรรจุต้นกล้วยไม้ได้จำนวน7ต้นค่ะ ลูกค้า ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ไปถึงลูกค้าลงปลูกได้เลยค่ะ มีวิธีการปลูกให้ลูกค้าเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ดูไซส์ใหญ่เป็นตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ อย่างนี้คือต้นใหญ่นะคะ ลูกค้าไซส์ราคา300ลูกค้าที่ชื่นชอบกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเพจช้างแดงชุมพรได้เลยนะคะ แบบนี้ต้นละ200นะคะ กล้วยไม้พวกนี้ตัดมาสดๆพร้อมจัดส่งให้กับคุณลูกค้า นี่ค่ะที่หยิบให้ดูคือต้นละ200ค่ะ นี่นะคะ ออกดอกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะ ไม้สดทุกต้น วิธีการสั่งซื้อลูกค้ากดส่งข้อความเข้าไปในเพจช้างแดงชุมพรนะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดสนใจต้น200กี่ต้น300กี่ต้นสามารถแจ้งได้เลย ทางร้านจะคำนวณค่าขนส่งยอดสินค้าทั้งหมด แล้วก็แจ้งลูกค้า มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนเงินนะคะ นี่ไม้สวยงามค่ะ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพามาดูในกองที่ตัดมาเป็นสินค้าวันนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือต้นละ200ค่ะลูกค้า ขนาดโดยประมาณ2ฟุตถึง1เมตรนิดๆนะคะ ส่วนทางด้านนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ค่ะลูกค้า ไซส์ราคา300สินค้าของเราบรรจุลงกล่องเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแบบตัวอย่างกล่องด้านหลังเลยค่ะ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยมีทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็แบบโอนเงิน กล่องแบบนี้กล่องหนากล่องแข็งนะคะ ลูกค้าใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม้ไปถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ